สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันในรูปแบบของดอกบัวบานนะคะ แบบน่ารักสวยงาม อันนี้คือตกแต่ง วันนี้จะมีตกแต่ง สังวาลนะคะ เม็ดสังวาล อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่ค่ะ เม็ดสังวาล แล้วก็กรรไกร แล้วก็แหนบ แล้วก็ ปืนกาวความร้อนนะคะ ริบบิ้นของเราจะใช้ริบบิ้นตาดอกไม้นะคะ วันนี้จะตัดอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้ว อ่า ดอกบัวของเราจะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราจะใส่ ทีหลังได้ เรายังไม่ต้องใส่เหรียญนะคะ แต่ถ้าใครจะใส่ก็ใส่ได้เลย เรามาขึ้นฐานสี่กันค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ อันนี้เส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เราก็จะสอด แล้วก็ล้วง ต่อไปเราก็จะมาพับวนไอ ฐานแปดนะคะ เราก็จะจับเส้นวนด้านขวา พับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ก็เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เราก็จะสอด ต่อไปเราก็พลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาจับริบบิ้นเรียงสี่เส้นนะคะ อ่า เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ก็จะทับเส้นที่สาม ต่อข้างล่างก็จะเหลือสี่เส้นนะคะ ทีนี้เราก็จะทิ้งเส้นที่อยู่ด้าน เส้นที่สี่นี้ลงไปนะคะ แต่เราก็จะหยิบเส้นข้างล่างขึ้นมาทับ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทิ้งเส้นที่สี่ลงไป แล้วก็หยิบขึ้นมาทับ ทิ้งเส้นที่สี่ลงไป แล้วก็หยิบขึ้นมาทับ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทิ้งเส้นที่สี่ลงไป แล้วก็หยิบ เส้นข้างล่างขึ้นมาทับบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เส้น แล้วก็จะทิ้งเส้นที่สี่ลงไปนะคะ ทีนี้สามเส้นนะคะ เราก็จะมาสอด เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สามที่อยู่ด้านล่าง เราจะสอด ช่องนี้ ต่อไปก็เส้นที่สองเราก็จะสอด <laughs> สอดช่องเดียวกันแต่จะผูด้านนี้นะคะ ผูช่องที่ ช่องถัดมาแบบนี้ เส้นที่สาม เราก็จะสอดช่องเดียวกันก็จะโผล่ช่องที่สามแบบนี้นะคะ ที่จะเรียงเรียงกันอยู่ จากนั้นเราก็ ขยำขยำดึงให้กระชับ เมื่อเราดึงได้พอประมาณนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ โอ้ย เสียงดังมาก เราก็มาดึงด้านนี้อีกรอบนะคะ เมื่อริบบิ้นอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะมา พาดริบบิ้นสามเส้นสามเส้นข้ามสามนะคะ ที่เขาพูดข้ามสาม อ่าเราก็จะหยิบตรงเส้นที่นิ้วโป้งเรากดไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดนับหนึ่งสองสาม แล้วก็หยิบเส้นที่อยู่นิ้วโป้งเรากดไว้พาดมา ทีนี้ก็เป็น เส้นต่อไปนะคะ เราก็จะนับหนึ่งสองสามแล้วก็เอาเส้นที่นิ้วโป้งเรากดไว้พาดมา แบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งสองสามแล้วก็หยิบเส้นที่นิ้วโป้งเรากดไว้พาดมา ต่อไปนะคะ เส้นที่นิ้วโป้งเรากดไว้ใช่ไหมคะหนึ่งสองสามแล้วก็หยิบ พาดมาแบบนี้ ทีนี้ก็จะเหลือสี่เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้น นี้พาดมาแบบนี้ก็จะเหลือสามเส้น ทีนี้เราก็จะหยิบเส้นที่หนึ่ง เส้นนี้นะคะ สอด ช่องนี้เลย แสงเยอะไปไหม ที่จริงมันไม่ใช่ริบบิ้นสีขาวนะคะทุกคนจะเป็นริบบิ้นสีพีช เราก็จะสอด เข้าช่องเดียวกัน อ่ะก็จะโผล่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปแล้วก็พลิกกลับด้านมาดึงให้กระชับค่ะ ก็จะขึ้นลักษณะเดียวกันนะคะ ดอกบัว ทีนี้นะคะ เราก็จะมาสอดเก็บ ริบบิ้น เราก็จะสอดตามแนวริบบิ้นนะคะ เราจะวนขวานะคะ สอดไปเลยตามแนวริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ต่อไปเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นอีกรอบนะคะ อันนี้วนซ้ายนะคะ แนวริบบิ้นจะไปวนซ้าย สอดเก็บอีกรอบ ทีนี้เราก็จับแนวริบบิ้นให้เป็นลักษณะนี้นะคะ จับตะแคงแบบนี้ เราก็จะพับทำริบบิ้นเส้นตรงหน้าเราก่อนนะคะ เราจับริบบิ้นเส้นนี้ลบมาก่อนนะคะ เราก็จับขึ้นพับ บิดขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วเราก็บิดมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอดช่องนี้ โดยการเราจะบังคับให้ริบบิ้นออกช่อง ช่องตรงนี้นะคะ ถัดมา ถ้ามันไม่ออกเราก็ใช้นิ้วเรากดลงแบบนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนฝนจะตกแล้วทุกคน เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เราก็จะให้ออกช่องนี้ ก็จะบิ้นบิดขึ้นมาแล้วก็ บิดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอด ทำเหมือนกันค่ะ บิดขึ้นด้านบนแล้วก็บิด บินลงในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็สอด ช่องถัดมา ถ้าริบบิ้นโผล่ยากนะคะ คือต้องโผล่ช่องนี้นะคะ แต่ถ้า โผล่ยากเราก็ใช้นิ้วเรากดบังคับให้ปลายริบบิ้นออกตามช่อง ที่จะออกนะคะ บิดขึ้นด้านบนแล้วก็บิดลงมาแบบนี้ แล้วก็สอด ช่องถัดไป ปลายแนวริบบิ้นแล้วก็ต้องต้องออกตาม ริบบิ้นช่องถัดไปเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ กลีบดอกบัวก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ต่อไปเราก็ตะแคงเหมือนเดิมนะคะ แต่อุปขั้นตอนนี้ขอใช้แหนบนะคะ เราตะแคงแบบนี้แล้วก็สอดริบบิ้นปิดริบบิ้นโค้งเข้าข้างในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอด อ่าช่องถัดไป อันนี้เส้นริบบิ้นที่เราสอดช่องนี้นะคะ แต่เราก็จะโผล่ช่องนี้ นี่ค่ะ เขาก็จะโผล่ออกมาในช่องนี้ ทำไมแสงเยอะ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิม โค้งเข้าข้างในแบบนี้ แล้วก็สอดช่องถัดไปนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องมีแหนบนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะออกช่อง นี่ค่ะ เราก็จะสอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ บิดริบบิ้นมา ดึงริบบิ้นให้ตรงนะคะ แล้วก็บิดโค้งเข้าแบบนี้ ขั้นตอนนี้ต้องมีแหนบนะคะ เพราะว่าเขาจะโผล่ในช่องปลายแหลมตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะลักษณะนี้ <laughs> ขออภัย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็มาดู ด้านหน้าเรา เรามาจัดระเบียบ ต่อไปเราก็จะมาตัดริบบิ้น ที่เป็นที่เหลือทิ้งนะคะ เป็นส่วนเกินแล้วเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดให้ชิดนะคะ เราก็จัดระเบียบเราใช้มือเราจัดระเบียบได้นะคะ งัดงัดได้ จัดกลีบ นี่ เดี๋ยวเราจะตกแต่งนะคะ โดยการสังวาล สีอะไรดี ปืนกาวความร้อน ต้องระวังนะคะทุกคน ปืนกาวความร้อนก็ร้อน เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม สีนี้เหมือนพอออกกล้องโดนแสงแล้วมันจะ มองไม่ชัด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ทุกคนคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่า ดูไม่ทันหรือว่าไงก็ ติชมมาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่ค่ะ